สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับไพ่ยิปซีอีสานทาง เอส บี แปดแปดแปด Channel เนาะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ชาวราศีพิจิก มาเช็คดวงรายสัปดาห์กันอีกแล้วเนาะเช็คกันทุกสัปดาห์นั่นละเพื่อจะได้เตรียมรับมือได้ ก็อาจจะบ่ได้ครอบคลุมชาวราศีพิจิกทุกคนเด้อแต่ว่าก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อเพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้เจาะจง ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมเนาะ กรอบสัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ เมษายนเด้อจะเป็นกรอบเวลาคร่าวๆเฮาบ่ต้องจริงจังหลายก็ได้ อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้อยู่แล้ว เป็นการเปิดไพ่โดยรวมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เฮาบ่ต้องไปจริงจังอีหยังหลายเนาะเบิ่งเป็นแนวทางก็พอเด้อพี่น้องเอาละมาว่าการงานการเงินกันซะก่อน สามถ้วยขึ้นมาก่อนเลยนี่โอ้ยเป็นเรื่องปาร์ตี้สังสรรค์แท้ๆเลยพี่น้องปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็อาจจะเป็นช่วง เขาฮ้องว่าหยังล่ะสนุกสนานเฮฮาน่ะนะ ความสุขนะมีอยู่แล้วพี่น้องความสุขมีอยู่แล้วสี่ดาบต้องใส่คำว่าสี่ดาบนี่เรื่องการงานก็นิ่งกะกับปกติเนาะเพราะเฮาปาร์ตี้สังสรรค์การงานมันจะนิ่งแน่การงานการเงิน นิ่งแล้วก็บ่มีหยังขยับดอก เอ่อ แต่ที่นี่สิ่งที่ตามมาก็คือ เอ่อต้องใส่คำว่าบางที่มันก็มีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวของนะเอ่อไพ่เหรียญมีอัศวินเหรียญขึ้นมาเอ๊ะแต่ว่าก็ต้องต้องพอมีอัศวินเหรียญต้องใส่คำว่าชาวราศีพิจิกนี่จะ ใส่เงินเป็นเนาะ ใส่เงินเป็นอย่างน้อยๆกับสัปดาห์นี้ล่ะเอ่อมีการวางแผนเอ่อมีการวางแผนที่ดีสมพอใส่จงใส่สมพอจ่ายจงจ่ายถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของปาร์ตี้สังสรรค์แต่ก็ว่ามีความพอเหมาะพอประมาณเอ่อมีความพอเหมาะพอประมาณอยู่ เอ่อที่นี่ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะ เรื่องงาน เรื่องเงินถือว่าจัดการได้เด้อจ้ะสัปดาห์นี้จัดการได้บริหารได้ว่าต่อไป ด้วยความ ด้วยความเป็นตัวของตัวเองนั่นล่ะด้วยสติปัญญาด้วยแผนการด้วยความ ตั้งใจของเจ้าของจัดการได้ที่นี่เรื่องงานคล้ายๆก็ว่าที่ผ่านมาบางคนอาจจะมี ไอเดียเรื่องงานใหม่ๆเด้อพี่น้องมีงานใหม่เข้ามาเข้ามาเสริมนะบ่แม่นงานหลัก สองไม้เท้าเป็นเรื่องของเอ่องานเสริมหรือโอกาสใหม่ๆที่มีคน มานำเสนอหรือตัวเฮาเองเฮาคิดของเฮาเองว่าเฮาอยากเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมขึ้นมาจากจากเดิม เพื่อที่ว่ารายได้จะมากขึ้นประมาณนั่นล่ะเพราะว่ามองว่าชาวราศีพิจิกเองมีโครงการที่ว่าจะเก็บเงินเก็บทองสร้างฐานะประมาณนั่นล่ะ แต่ที่นี่มันก็จะมีปัญหาแหน่จักน้อยอาจจะได้เริ่มต้นมาแล้วเนาะที่ผ่านมาได้เริ่มต้นมาแล้วก็จะมา ช่วงปัจจุบัน แล้วก็อนาคตอันใกล้นี่มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างจะต้องเอ่อคิดหลายอยู่เด้พี่น้องสี่ดาบเก้าดาบ อาจจะด้วยความที่ว่ามันบ่แม่นสภาวะการงานบ่ได้หยุดชะงักเฉพาะเรื่องช่วงพวกปาร์ตี้สังสรรค์อีหยังอย่างเดียวมันหยุดชะงักด้วยตัวของงานเองนำ อาจจะด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเด้อพี่น้องปัจจัยแต่ละอย่างปัจจัยของอุปสรรคของชาวราศีพิจิกแต่ละคนจะบ่คือกันเนาะ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าสัปดาห์นี้มีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจเลยชาวราศีพิจิก สี่ดาบเก้าดาบเมื่อย สี่ดาบนี่เมื่อยเมื่อยแล้วก็รู้สึกว่าบ่อยากเฮ็ดหยังพี่น้อง The Star ขึ้นมานี่แฮ่งแบบว่า แฮ่งเสริมกันไปว่าเอ่อบ่ค่อยอยากตีงคีงเฮ็ดหยังเพราะว่ารู้สึกว่าเออเฮาขอพักก่อนได้บ่เมื่อยประมาณนั้นนะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเฮาอาจจะคิดว่าเฮาเมื่อยมาดนหรือบางสิ่งบางอย่างมันบ่เป็นไปตามที่คาด เบื่อพี่น้อง มีความมีความรู้สึกว่าเบื่อขึ้นมาเบื่อหยังว่าติเบื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เป็นไปคือเฮาคิดตอนที่เฮาเริ่มเฮ็ดหรือเริ่มโครงการเริ่มงานใหม่เริ่มแผนการใหม่อิหยังของเฮานะเฮาคาดหวังไว้สูงกว่านี้เฮาคาดหวังไว้ค่อนข้างดีคาดหวังความสำเร็จว่าตอนนี้ตอนนี้มันต้องเป็นจั่งซี้จั่งซี้เฮา เฮาเฮาวางแผนไว้เป๊ะแล้วว่าต่อไปแล้วก็คาดหวังสูงนำที่นี่มองว่ามันบ่เป็นไปตามคาด มันเป็นทรงนิ่งๆ นิ่งๆแล้วโตเฮาเองก็ก็มีความเบื่อหน่ายเนาะแต่ถามว่าเอ่อ มีโอกาสที่จะสำเร็จบ่ The Star Judgment ขึ้นมาเนาะมีไพ่สังฆราชขึ้นมา เอ่อมองว่าความสำเร็จน่ะโอกาสก็มีอยู่แต่ว่า ต้องใช้เวลาพี่น้อง The Star นี่ต้องใช้เวลาเฮาต้องอดทนเฮาต้องรอคอย ที่เฮาไปกะไว้ว่าช่วงระยะเวลานี้มันต้องโอเคมันต้องได้ผลของงานมาเอ่อคล้ายๆกับว่าความสำเร็จต้องมาในช่วงนี้เงินต้องมาในช่วงนี้อิหยังต้องมาช่วงนี้นี่ มันจะเลทไปอีกพี่น้องเลทไปอีกกำหนดระยะระยะเวลาเลทไปอีกส่ำใดบ่รู้บ่มีผู้ใดรู้พี่น้อง Judgment สิ่งที่ทำได้คือเฮ็ดเฮ็ดให้ดีที่สุดก็พอล่ะพี่น้องแล้วก็ต้องใช้ความอดทนรอคอยถ้าสมมุติว่าไพ่ใบนี้นี่มันจะ Judgment ขึ้นมากับไพ่สังฆราชเลยนี่จะบ่เกินจากความเป็นจริงเด้อพี่น้อง สมมุติว่าเฮาทุ่มเท ความสามารถของเฮาเฮาทุ่มเทสิบทุ่มเทยี่สิบ สิ่งที่ได้ออกมามันก็จะสมเหตุสมผลกับความทุ่มเทของเฮา ก็แล้วก็ บางที่ถ้าสมมุติว่ามันจะได้มากกว่าความทุ่มเท มากกว่าสิบมากกว่ายี่สิบที่เฮาเฮ็ดสมมุติเอาสมมุติเฮาเฮ็ดร้อยเนาะโอกาสจะได้ร้อยนะมีอยู่แล้วแต่ว่าโอกาสจะได้เกินร้อยบ่แล้วแต่วาสนาเฮาเลย Judgment มองว่ามันก็เฮาไปคาดหวังบ่ได้เอ้ยไปคาดเดาบ่ได้คาดเดาบ่ได้ถามว่าหวังได้บ่หวังได้ มี The Star ขึ้นมานี่หวังได้หวังโลดบ่เป็นหยังดอกเพียงแต่ว่า <laughs> ก็ต้องต้องเตรียมใจเพื่อนำพี่น้องเตรียมใจเพื่อนำว่าบางที่เรื่องของเอ่อเรื่องของบางสิ่งบางอย่างถ้าพูดถึงเรื่องงานเรื่องเงินไผสังฆราชขึ้นมามันก็ถามว่าเด่นบ่มันก็บ่เด่นปานใดดอกเฮาต้องเผื่อใจไว้สำหรับความผิดหวังเฮาต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นจริงอย่าไปมองแบบเกินจริงหรือแบบเอ่อหวังอีหยังที่มันเวอร์เกินไปเกินเวอร์วังอลังการเนี่ยบ่มันจะบ่แม่นจั่งซั้น ก็ตามดวงเฮานั่นล่ะ เอาจั่งซี้ ว่ากันว่า เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตามดวงตามโชคชะตาของเฮา แต่บ่ได้หมายความว่าเฮาสิต้องอยู่ซื่อๆเด้อว่าเดี๋ยวดวงชะตาก็พาไปบ่แม่นจั่งซั้น ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเฮา เฮาอยากให้ผลลัพธ์มันได้ดี เฮาก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนั่นล่ะ เท่าที่จะเฮ็ดได้ เพียงแต่ว่า เอ่อ มองว่าไพ่ขึ้นมาในลักษณะที่ว่าอย่าให้เฮาคาดหวังมากเกินไป กะ กะทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็คิดว่าโอเคมันได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ แล้วก็ เอ่อ ปัญหาอิหยังก็ตามแต่เฮาก็แค่แก้ไขไปเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ เฮามีเวลาวางแผนเฮาก็วางแผนเฮ็ดให้มันดีที่สุด แล้วก็บ่ต้องไปคิดอิหยังหลวงหลาย เพราะว่าบางทีมันต้องมีบ้างล่ะการหยุดชะงักของ เอ่อ งาน หยุดชะงักของ เอ่อ ช่วงชีวิตที่บางที่ที่มันมีปัญหามีเรื่องต้องคิดต้องหยังมันก็มีอยู่แล้ว มีทุกคน เพียงแต่ว่าเฮาก็ เอ่อ พยายามเฮ็ดให้มันอยู่ในระดับที่มันพอดิบพอดี อย่าให้มันหนักกับเจ้าของเกินไป อย่าให้เสียสุขภาพจิต เอ่อ ความสุขของเฮาเองก็สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ เอาละการงานการเงินก็ประมาณนี้ ชาวราศีพิจิก มาว่า เอ่อ ความรักคนโสดเนาะ ความรักคนโสด เปิดไพ่โดยรวมเด้อจ้า ต้อง ต้องบอกกันคือเก่า สิบสี่ถึงยี่สิบเมษายนอาจจะบ่ได้ครอบคลุมทุกคนเนาะ โอ้ย สิบไม้เท้า มาเลย เอ่อ หกดาบ สัปดาห์นี้นี่ อาร์ต เอ่อ ราชาไม้เท้า งานมาก่อนเลยเด้อจ้ะเด้อ ชาวราศีพิจิก งานมาก่อนเลยจ้า เจ็ดไม้เท้า สามเหรียญ อารมณ์ความรู้สึก นั่น สองถ้วยก็มานำ อ่ะ ก็ยังดี ยังมีความรู้สึกแช่มชื่น มีความรู้สึกว่า เอ่อ มีมิตรภาพดีๆ ความรู้สึกดีๆกับคนอื่นอยู่บ้างเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเบิ่งในหาใบแรกนะ มีแต่งะ มีแต่งาน เอ่อ สิบไม้เท้านี่งานหลายเลย ราชาไม้เท้าการโฟกัสเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกนี่สุดๆ มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เมื่อยนำ เจ็ดไม้เท้า อุปสรรคขึ้นมาตลอด สามเหรียญกำลังพยายามจะเฮ็ดให้มันคักกว่าเก่าอยู่ เออ เอ่อ ต้องการให้ขยายกิจการ เอ่อ ผู้เฮ็ดงานประจำก็ต้องการได้ เอ่อ มีความก้าวหน้าในการงานประมาณนั้น เรื่องความรักความสัมพันธ์มองว่าบางคนอาจจะ เอ่อ พึ่งออกจาก เอ่อ ความสัมพันธ์เก่ามากก็เป็นไปได้คือกัน แล้วก็สำหรับบางคนก็คือบ่ได้มีความสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เลย มีแนวโน้มว่าจะปล่อยไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้อง สิเป็นจั่งใดก็ ก็ตามแต่มันจะเป็นไป มีสองถ้วยมีสิบเหรียญ แปดถ้วยเพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์มาพี่น้องเพิ่งจะเดินออกจาก ความสัมพันธ์เก่ามาแล้วก็ ยังเบื่อเบื่ออยู่เด้อยังยังเบื่อเบื่อเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ว่ามีแนวโน้มว่าก็จะมีคนเข้ามาอยู่ นั่นอีหลีตัวละหนึ่งเหรียญขึ้นมาโอกาสให้ในโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ถ้ามองว่าสำหรับบางคนอาจจะเป็นโอกาสเรื่องงานเด้อจ้ะเด้อหนึ่งเหรียญขึ้นมาเป็นไปได้ทั้งโอกาสในเรื่องการงานเป็นไปได้ทั้งโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Sun ก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีดูจะว่ากันแล้วก็ได้ ด้วยสภาพจิตใจสภาพอารมณ์ความรู้สึกเด้อพี่น้องมองว่าชาวราศีพิจิกก็มีคนเข้ามาอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วก็เรื่องการงานก็คือที่ว่ากันไปมีคนเข้ามาแล้วคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เข้ามา จากการแนะนำของเพื่อนเนาะพี่น้อง หรือมาในเรื่องงานเพื่อนแนะนำมาแล้วก็เจอกันในเรื่องงานการเวลาไปประชุมสัมมนาอีหยังต่างๆประมาณนั้นมาด้วยเรื่องงานหรืออาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้รู้จักกันประมาณนั้นแต่ด้วยตัวชาวราศีพิจิกเองนะตอนนี้มองว่ามุ่งมั่นในเรื่องการงานการเงินมีสิบเหรียญขึ้นมานำเฮาต้องการให้เฮามั่นคงมากๆเลยการงานการเงินหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเจ้าของยังมีภาระกับครอบครัวอยู่ ครอบครัวโดยที่ว่าตัวเฮาเองเฮาอาจจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของครอบครัวหรือเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเฮาเนาะ พ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานประมาณนั้นล่ะเพราะฉะนั้นเองในเรื่องความรักความสัมพันธ์แถมเฮาเพิ่งเลิกกับคนเก่ามานำก็เป็นมีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าเฮาจะปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆนั่นล่ะแต่ว่าถามว่าปิดกั้นเจ้าของบ่ The Sun ขึ้นมามองว่าก็บ่ได้ปิดกั้นเจ้าของดอกเพียงแต่ว่าก็ก็ต้องอาศัยระยะเวลาเฮาก็เปิดรับอยู่ เปิดรับความรักความสัมพันธ์แต่ตอนนี้เฮาเฮายังบ่สนใจปานใดถามว่าคุยบ่มองว่าก็คุยอยู่เด้เออ The Sun เฮาคุยอยู่เฮาก็รู้สึกพออกพอใจระดับหนึ่งล่ะสองถ้วยขึ้นมาเฮาบ่ได้ปฏิเสธ เฮาบ่ได้รู้สึกว่าเฮาบ่ชอบเออบ่แม่นว่าโอ๊ยโอ๊ยคนนี้บ่มักดอกคนที่เข้ามานี่บ่แม่นจั่งซั้นอ่าเฮาก็พูดก็คุยก็ถือว่าเฮาก็รู้สึกดีๆอยู่เพียงแต่ว่าณตอนนี้เฮายังบ่พร้อมอีหลี งานเยอะบ่มีเวลาดอกสิบไม้เท้าอ่าราชาไม้เท้าอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าก็หลายแถมเฮายังอยากเฮ็ดให้เฮาก้าวหน้าคืบหน้าไปอีกเป้าหมายนี่ค่อนข้างชัดเจนในจะเรื่องครอบครัวอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ว่าก็บ่ได้ปฏิเสธเด้อจ้ะสำหรับคนโสดราศีพิจิกค่อนข้างที่จะ เอ่อมองว่าชัดเจนออกไปในทำนองนี้ล่ะพี่น้องเอาละ ก็ถือว่าก็ค่อนข้างถ้าเป้าหมายเฮาชัดเจนเฮาก็ต้องรอกันไปล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปรีบร้อนอีหยังมัน เอาละคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุย หรือเอ่อต้องใส่เข้ามาถ้าสำหรับคนที่ความสัมพันธ์บ่ชัดเจนปานใดนี่ก็เบิ่งทั้งคนโสดทั้งคนมีแฟนได้เลยเด้อจ้ะ ไผเฮาไผเขาอาจจะสลับกันเด้อจ้ะให้มองสถานการณ์โดยรวมมากกว่า มันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วเฮาให้เฮาดูสถานการณ์โดยรวมว่ามันเป็นไปจั่งใดแล้วก็เป็นเรื่องของเฮาหรือบ่ถ้ามันทรงสิเป็นเรื่องเฮาเฮาก็เออลองเบิ่งว่าจะพอจะรับมือ เอ่อได้จั่งใดเนาะถือว่าคุยกัน ชาวราศีพิจิกบางคนอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรเนาะจ้ะเนาะอาจจะมีเมถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อีกฝ่ายหนึ่งที่เฮาคุยนำเนาะสามดาบ แปดไม้เท้า เดท อาจจะมีชาวราศีมีนนำเนาะ ห้าถ้วย อาจจะคุยกับพิจิกคือกันก็เป็นไปได้เด้อจ้ะ เอ่อ แถวบนก็แถวล่างเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าเฮาแถวใดล่ะชาวราศีพิจิกแต่หังคิดว่าแถวบนไว้ก่อนเนาะอ่ะ เออแถวบนมีบางสิ่งบางอย่างเอาเอาเป็นว่าในความสัมพันธ์นี้นะพี่น้องในความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มสูงว่าเอ่อ มันมีความเครียดอืมมีความเครียดมีปัญหาแน่นอนเลยแน่นอนเลยปัญหาที่รับรู้กันแล้วทั้งสองคนว่าความสัมพันธ์มีปัญหาเพียงแต่ว่าเอ่อณตอนนี้สำหรับบางคนอาจจะห่างกันไปละแต่สำหรับบางคนน่ะบ่ได้ห่างแต่ว่าทนคบกันอยู่แบบอึดอัด นึกออกว่าพี่น้องทนคบแบบอึดอึดอัดถามว่าฮักบ่มันก็ฮักอยู่นั่นล่ะมันก็ตัดบ่ทันได้ได้ดอกเพียงแต่ว่าบางที่มันก็ มี ฮู้อยู่ว่ามันมีปัญหาแต่ว่าบ่รู้จะเฮ็ดจั่งใด เอ่อมองว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างเกิดขึ้นอย่างเร็วเร็วเกินไปอยู่เอ่อคบกันก็พบกันเร็วตัดสินใจคบกันเร็วเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เอ่อปัญหาหยังว่าติมี The Devil สามไม้เท้าเนาะเอ่อสามดาบ เป็นเรื่องราวของเอ่อ ลักซ้อนมือที่สามประมาณนี้แต่เอ่อบ่ฟันธงเด้อว่ามือที่สามเข้ามาทางไผเพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมก็บ่ฮู้นำละพี่น้องบ่อยากไปว่าว่าเกิดจากเฮาหรือเกิดจากเขา ให้ชาวราศีพิจิกพิจารณาเบิ่งเอาเนาะแต่ว่ามันมีแนวโน้มสูงอีหลีเด้อจ้าเด้อเว้าตามหน้าไพ่ เอ่อเฮาบ่บ่แม่นหมอดูที่ใช้พลังจิตเด้อบ่ฮู้อันนั้นไพ่ว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นเนาะก็มาว่ากันตามหน้าไพ่ ปัญหามือที่สามแล้วก็คนแถวบนเองตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดอาจจะมาจากแถวบนก็เป็นไปได้คือกันพี่น้องด้วยความที่ว่าบางที่ความสัมพันธ์มันก็มันเร็วเกินไปเนาะ อัศวินดาบขึ้นมาอาจจะด้วยความที่ว่าโตของเพิ่นเองนะเพิ่นก็เป็นคนใจร้อนอยู่แล้วล่ะ เป็นคนใจร้อนแล้วก็ถ้าจะใส่คำว่าบางที่อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นคบกับคนแถวล่างคนแถวบนเนาะ คบกับแถวล่างแล้วรู้สึกว่ามันบ่ได้ดังใจ มีคนอื่นเข้ามา หลง The Devil ถามว่าความรู้สึกนี่มันจะมีมันจะมีทั้งความรักความหลงอยู่ในนั้นบางที่มันก็เฮ็ดให้ เขาเรียกว่าหยัง พ่ายแพ้แก่แก่อำนาจฝ่ายต่ำประมาณนั้นเอาเว้าจั่งซี้ก็บ่ได้ไปเว้าให้กันเด้ออันนี้เอาให้เข้าใจง่ายๆอืมคล้ายๆกับว่าเอ่อจะว่าไปแล้วในความสัมพันธ์เพิ่นรู้สึกดีบ่สี่ไม้เท้ามองว่าก็รู้สึกดีคือคบกันมาก็รู้สึกดีนำกันนั่นล่ะทั้งสองฝ่ายแต่ว่าที่นี่พอมันมีเรื่องมีราวของมือที่สามเข้ามาเอ่อมีคนเข้ามาแทรกใช้คำว่ามีคนเข้ามาแทรกมันก็เลยรู้สึกคือจั่งว่าเอ่อพอก็ก็มีอาการหลงไปแน่แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ตัดสินใจนะโตเพิ่นเองเพิ่นยังบ่ตัดสินใจเพิ่นก็รอดูอยู่ว่าจะเอาจั่งใดดีช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ่อบ่รู้ว่าทั้งคนใหม่คนเก่าคนเอ่อโตเฮาเองเอ่อโตคนแถวล่างหรือเอ่อคนที่เขามาแทรกเพิ่นจะเลือกไผก็ยังบ่รู้ดอกยังยังยังดูๆอยู่อืมยังดูๆอยู่แต่สมมุติว่าในลักษณะความสัมพันธ์ที่บ่ยังบ่ได้แต่งการแต่งงานกันเนาะเป็นแฟนกันนะมันก็เป็นสิทธิ์อยู่มันก็เป็นสิทธิ์ของของของเฮาเอาเป็นถ้าว่าเป็นชาวพิจิกเนาะเป็นสิทธิ์ของเฮาที่เฮาจะมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ตัดสินใจล่ะหรือแม้กระทั่งเป็นตัวเขาเขาก็มีสิทธิ์แต่ว่าแถวล่างล่ะแถวล่างรู้สึกว่าอารมณ์จิตใจนี่เป็นฝ่ายถูกกระทำค่อนข้างแน่นอนแถวล่างเจ็บช้ำน้ำใจเครียดเออคิดหลายพี่น้องแล้วก็ไม่มีความสุขเลยในความสัมพันธ์พี่น้องไม่มีความสุขเลยแล้วก็บางที่จะว่าไปแล้วก็เป็นไปได้ว่าเอ่ออาจจะห่างกันไปแล้วสำหรับบางคนก็เป็นไปได้เด้อจ้ะหรือใส่คำว่าเลิกไปแล้วได้บ่เออเลิกไปแล้วแต่ยังบ่ปล่อยถ้าถามว่าเลิกเอ่อบางที่อาจจะมีการในลักษณะเข้าใจบ่พี่น้องนึกออกบ่ว่าสมมุติว่าเฮาเวลาเฮาเรื่องมันเปิดเผยออกมาเฮาทะเลาะกันเนาะเฮาบอกว่าโอเคถ้าซั่นเฮาจบกันแค่นี้คำว่าโอเคเฮาจบกันแค่นี้มันบ่ได้บ่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์มันจบเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเอ่อคนที่เว้าประโยคนี้ออกไปสมมุติว่าโตเฮาเป็นคนเว้าเนาะชาวราศีพิจิกโตเฮาคิดว่าโอเคเฮาจบกันแค่นี้เฮาจบอีหลีอยู่บ่กลับมาเรือนสมมุติว่าเว้ากันเนาะกลับมาเรือนเพราะหรือจะจะจบกันผ่านแชตผ่านหยังก็ตามแต่ก็มานั่งเฮ็ดซื่อลือผู้ลางคนไห้นำอีกต่างหากคิดนั่นคิดนี่คิดหลายมันจบอีหลีอยู่บ่มันบ่จบปากเฮาน่ะเฮาว่าจบแต่ว่าโตเฮาเองเฮาคิดหลายเศร้าเสียใจแล้วก็เอ่อยังคิดวนไปวนมาแต่เรื่องเก่าในความรักความสัมพันธ์นี่ล่ะถามว่าด้วยหน้าไพ่นี่ตัดได้บ่ยังตัดบ่ได้ยังคิดอยู่ตลอดนั่นล่ะและอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่นจบนำยำนำบ่เออมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังบ่จบนำเด้อจ้ะเด้อ The Devil ขึ้นมาหรือสี่ถ้วยขึ้นมาสามไม้เท้าเพิ่นยังบ่ตัดสินใจถามว่าเพิ่นจบคือคำเว้าเฮาบ่ที่ว่าจบกันนี่ก็ก็ยังบ่จบอันนี้คือการยกตัวอย่างนำเนาะพี่น้องเอ่อรายละเอียดอาจจะแตกต่างกันไปนี่ล่ะเอ่ออันนี้ให้ให้เข้าใจกันง่ายๆเนาะเอ่อซ้ำเว้านิทานสู่กันฟังบ่ <laughs> เว้านิทานตามหน้าไพ่เออนั่นล่ะกะ ยังเพิ่นก็ยังบ่บ่ได้ บ่ได้เซาบ่ได้เลิกได้ลาเพราะว่าเพิ่นยังบ่ตัดสินใจเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดปัญหามันเกิดขึ้นแล้วไม่รู้จะแก้ไขยังไงถามว่าเอ่อยังยึดมั่นถือมั่นยึดติดกันก็อาจจะทั้งยึดติดอยู่ทั้งเอ่อสองฝ่ายนั่นล่ะหั้งบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดแถวบนแต่แถวล่างนี่ คิดหลายเต็มๆเลยล่ะไป ถ้าเป็นโตของชาวราศีราศีพิจิกเฮาเองถ้าเฮาเป็นเอ่อถ้าเฮาเป็นแถวล่างเด้อจ้ะเนาะก็ต้องให้กำลังใจกันหลายแน่ว่าเอ่อก็ต้องทำใจเย็นๆล่ะทำใจเย็นๆ Judgment ก็สิบ่ได้คำตอบเร็วๆนี่ในท้ายที่สุดเด้อพี่น้องในท้ายที่สุดคำตอบมันก็จะมาเองไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่ถ้าสมมุติว่าเฮายังบ่เฮายังบ่เปิดไพ่อื่นเลยนะพี่น้องไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่ให้คิดไว้เลยว่าเอ่อถ้าสมมุติว่ามันแล้วแต่เป็นว่าเป็นเวรเป็นกรรมเฮาน่ะเนาะถ้าสมมุติว่ามันเฮายังใช้กรรมกันบ่แล้วเป็นคู่เวรคู่กรรมลักษณะนี้นี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้อดทนกันอยู่จั่งซี้ล่ะต่อให้มันทุกข์มันอิหยังก็ได้อดทนกันอยู่เอ่อสิ่งที่ทำได้ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นล่ะให้พยายามเฮ็ดหรือคิดอิหยังก็ตามแต่ให้เจ้าของพอได้สบายใจแหน่จักหน่อยบ่ต้องไปคาดหวังอนาคตหลาย บอกเจ้าของไว้เสมอโลดว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมอืมถ้าคู่กันแล้วมันก็บ่แคล้วกันมันไปไสกันบ่ได้ดอกอือความทุกข์หรือความอึดอัดคับข้องใจในใจเวลาเราคบเราคุยกันก็ก็ พยายามแก้กันไปเป็นเฉพาะหน้าแล้วเอาปัญหาหยังก็แก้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 ไปประมาณนั้นเอ่อ เร็วๆนี้ก็สิได้พูดได้คุยได้สะสางกันแล้วก็ปัญหาก็สิจบในไวๆนี่ล่ะเออแต่ว่าจะได้เริ่มต้นคุยกันต่อไปหรือต่างฝ่ายต่างเอาแล้วเวรแล้วกรรมกันต่อไปแล้วก็ เอ่อไปคนละทางอันนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าเอ่อบอกนิดนึงว่า judgment ขึ้นมานี่บางทีมันจบกันยากยากพี่น้อง เลิกกันแล้วลางเทื่อก็ ก็ว่าเลิกแล้วล่ะเอาวนกลับมาอีกประมาณนี้วนกลับไปกลับมามันคล้ายๆกับว่ามันมันหนีกันบ่ค่อยพ้นน่ะนะพี่น้องถามว่ามีความสุขบ่ลางผู้ลางคนก็บอกว่าเอาก็สุขแน่ลางเทื่อก็บ่สุขประมาณนั้นมันเป็นลักษณะนี้ล่ะวนกลับไปกลับมาโดยที่ตัวเราเองเราก็จักสิเฮ็ดจั่งใด หนึ่งเหรียญ หกดาบ ราชาถ้วยอาจจะมีกรกฎพิจิกมีนเข้ามาเกี่ยวของนำเนาะเอ่อราศีเดียวกับเฮาแล้วก็ธาตุเดียวกับเฮาหรืออาจจะหมายถึงตัวเฮาเองก็เป็นไปได้คือกันชาวราศีพิจิกหรืออาจจะเป็นคนที่เราคุยด้วยก็เป็นไปได้เป็นม่ายอาจจะเป็นม่ายพ่อม่ายหรือแม่ม่ายเนาะหรืออาจจะเป็นเอ่อคนต่างชาติก็เป็นไปได้คือกัน The Magician เอ่อจะว่าไปแล้วด้วยหน้าไพ่บางที่เอ่อหนึ่งเหรียญขึ้นมามองว่า เอ่อโอกาสดีๆมันก็ก็มีอยู่สำหรับตัวเราเอง แต่ว่าสำหรับแต่ละคนก็แตกต่างกันเนาะบางที่เอ่อไพ่ใบนี้อาจจะหมายความว่าในความสัมพันธ์บางที่อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องบางที่อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่ว่าเอ่อในชีวิตของเราที่ว่าเราอาจจะ ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือสำหรับคนที่เลิกกันไปแล้วที่ห่างกันน่ะอาจจะได้กลับมาคุยกันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องกลับมาคุย กลับมาคุยกันอีกรอบนึงเพื่อที่จะมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันแต่ว่าทางนี้และทางนั้นน่ะหกดาบหรือราชาถ้วยที่ขึ้นมา มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบ่ทันใจเฮาปานใดคนที่จะต้องตัดสินใจก็จะยังตัดสินใจไม่ได้เร็วๆนี้ อาจจะด้วยความที่ว่า บ่แม่นคนที่จะมาเฮ็ดอีหยังให้มันเด็ดขาด แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มว่าจะประนีประนอมจะแบบว่าเห็นใจฝ่ายนั่นเห็นใจฝ่ายนี้เห็นใจทั้งสองฝ่ายก็เลยตัดสินใจหยังบ่ได้ หรือแม้กระทั่งตัวเฮาเองบ่แม่นตัวเฮาหรือตัวเขาเอาคนแถวล่างเออ ที่ว่าเจ็บช้ำน้ำใจหลายคิดหลายถ้าสิให้ตัดสินใจว่าโอเคถ้าเจ้าทุกข์ปานนี้เจ้าออกมาเลยเจ้าจบ ตัดสินใจบ่ได้เออเป็นคล้ายๆกับว่าอารมณ์ความรู้สึกมันมันมันเป็นช่วงอ่อนไหวเนาะพี่น้องเป็นช่วงอ่อนไหวที่เฮามาตัดสินใจโดยใช้เหตุผลเข้มแข็งเด็ดขาดอีหยังมันก็บ่ได้อันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ว่าขอให้กำลังใจกันเนาะด้วยไพ่หกดาบขึ้นมากับ The Magician ก็ให้กำลังใจกันว่าเวลาที่ผ่านไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นถ้าสมมุติว่าได้มีโอกาสพูดคุยกัน Judgment The Magician เฮาก็ มีแนวโน้มว่าโตเฮาเองอาจจะพยายามที่จะแบบว่าเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีก็ได้ รับมือกับปัญหาได้ค่อนข้างดีเนาะไพ่ The Magician บางสิ่งบางอย่างก็ เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนั่นล่ะแล้วก็มีคำแนะนำว่าให้เชื่อลางสังหรณ์ของเจ้าของลางสังหรณ์เฮาค่อนข้าง ค่อนข้างดีเด้อพี่น้องถ้าเฮาสังหรณ์ใจว่ามันจะเป็นจั่งซี้เฮาควรจะตัดสินใจไปทางนี้จั่งซั้นจั่งซี้มันก็จะมันก็จะไปได้ประมาณนั้นแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็บ่อยากให้คิดหยังหลาย The Magician ไพ่นักมายากลบางสิ่งบางอย่างเฮาคาดว่ามันจะเกิดมันก็บ่เกิด บางสิ่งบางอย่างเฮาคิดว่ามันจะไปบ่ได้มันก็มีทางไปได้ของมันเองทางนี้และทางนั้นให้ให้คิดไว้ว่าเอ่อมันเป็นเรื่องของของกรรมนำของเวรของกรรมเนาะพี่น้องเฮาก็ว่ากันไปตามสถานการณ์แก้ไขไปตามสถานการณ์พยายามมีสติแล้วก็ใช้เอ่อไหวพริบปฏิภาณของเฮาเองน่ะก็ในการรับมือ ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้านี่ก็บางทีต้องใช้คำว่าเอ่อมันก็ยังบ่มีข้อสรุปในใจของเราดอกเนาะเอ่อชาวราศีพิจิกว่ามันจะเป็นจั่งใดอารมณ์ความรู้สึกมันก็ยังวุ่นวายอยู่นี่จัดการยังยังบ่ได้ยังบ่มีข้อสรุปให้เจ้าของซึ่งอาจจะเป็นตัวของเขาเองก็ได้เออ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมันยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอยังเอาแน่เอานอนบ่ได้เด้อจ้ะเด้อบ่ว่าอารมณ์คนที่ต้องเลือกบ่ว่าฝ่ายใดก็ตามแต่อุปสรรคมันก็ยังมีมันยังมีข้อที่มันแบบว่า อุปสรรคโดยรวมมองว่าอุปสรรคโดยรวมก็แล้วกันที่เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดบางทีเราก็ไปคาดเดาหยังบ่ได้ แต่ว่าเอ่อมองว่า ความสบายใจอาจจะดีขึ้นบ้างเด้อในอนาคตอันไกลอาจจะดีขึ้นบ้างเราต้องยอมรับว่าบางทีสมมุติว่าเราถอยออกมาถอยออกมาก้าวหนึ่งจากความเป็นคนรักเด้อพี่น้องถอยออกมาให้เอ่อให้มันให้เรามีอิสระมากขึ้นแล้วก็ให้เขามีอิสระมากขึ้นก็คือการถอยออกมาจากความสัมพันธ์จากก้าวหนึ่งต่างฝ่ายต่างมีอิสระในการที่จะจัดการกับอารมณ์กับความรู้สึกของเจ้าของเฮาก็มีอิสระบางทีเฮาอาจจะมีคนใหม่ๆรอเฮาอยู่ก็ได้หรือตัวเขาเองเขาก็อาจจะได้มีอิสระว่าเอ่อ ก็ต่างฝ่ายต่างมีอิสระน่ะอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าบ่รู้ว่าฝ่ายใดมีมือที่สามเนาะพี่น้องเนาะเออมีอิสระที่จะตัดสินใจมีอิสระที่จะเอ่ออาจจะมองคนใหม่ๆก็เป็นไปได้คือกันมันจะลดความกดดันเนาะอืมถอยออกมาจากก้าวหนึ่งลดความกดดันของเขาเองกับลดความกดดันของเขาบ่ต้องไปเร่งรีบกัน เพราะว่าคำตอบมันยังบ่ได้ดอกคำตอบยังบ่ได้ เอ่อแต่ว่ามองว่าความรู้สึกที่มีให้กันยังดีอยู่นะพี่น้องบ่ได้หมายความว่าซังกันหรือเอ่อด้วยหน้าไพ่ไม่ได้หมายความว่าเลิกรักกันเด้อสองคนบ่ได้บ่ได้เลิกรักกัน เพียงแต่ว่าพอมันมีปัญหาขึ้นมาบ่รู้ว่าจะจัดการปัญหาจั่งใดเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาเบิ่งมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวเด้อพี่น้องอันนี้ตัดสินใจแทนกันบ่ได้มีแต่บอกว่าเออไพ่ขึ้นมาจั่งซี้มันมีแนวโน้มไปจั่งซี้ชาวราศีพิจิกก็ลองลองหยิบลองจับไปเบิ่งไปประกอบการพิจารณาในสถานการณ์ของคู่เจ้าของแล้วก็ไปประกอบ กอบกับอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของว่าเราจะจัดการได้ในทางใดทางใดที่จะเฮ็ดให้เรามีความสุขมากขึ้นมาแหน่บ่ต้องไปเครียดบ่ต้องไปกังวลอิหยังหลาย มันมันเฮ็ดให้เสียสุขภาพจิตเด้อพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดงานก็ยากอื้อใช้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะคิดหน้าคิดหลังอยู่หั้นนะ สี่เหรียญเอ่อ เร็วๆนี้อย่างน้อยก็กรอบการทำนายสัปดาห์นี้เนาะพี่น้องจั่งใดคำตอบก็ยังบ่มาเด้อเราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะเอ่ออยู่กันจั่งซี้ล่ะประมาณนี้ยังอยู่หม้องเก่าเป็นจั่งใดก็จะเป็นจั่งซั้นเอ่อยังบ่ได้เลิกลากันไปไสแล้วก็ เอ่อคนที่ต้องเลือกก็ยังบ่ต้องเลือกถ้าสมมุติว่าผู้ใดเจอรักสามเศร้าก็สิยังอยู่จั่งซั้นอยู่ อ่าผู้ใดคบหลายคนก็ยังกักอยู่จั่งซั้นอยู่ยังบ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าเอ่อ มองว่าคำแนะนำจากไพ่ก็คือบางที่ใส่ความเป็นเพื่อนลงไปในความสัมพันธ์ให้อิสระต่อกันและกัน มันจะเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปได้ดีขึ้นเนาะจ้ะเนาะ The World มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ไปในทางที่ดีจังใดก็คือเอ่อ ความสุขความพอใจ จะดีขึ้น จะมีการสะสางปัญหากันเร็วๆนี้ล่ะ ได้พูดคุยได้เคลียร์ได้สะสาง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องคบกันต่อ หรือจะต้องเลิกกัน บ่มีหยังแน่นอน แต่ว่าความสุขความพอใจของเฮามันจะมีมากขึ้นกว่าเก่าอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์จะคลี่คลาย จะความสัมพันธ์จะดีขึ้น ที่เอ่อปัญหาเราจะคลี่คลายไปในทางที่ดีไพ่ The World บางที่ทำไมถึงคนโสดนี่ก็โสดแบบมีความสุขเด้อพี่น้อง เอ่อโสดแบบมีความสุขเอ่อเก้าเหรียญจะว่าไปแล้วก็เป็นไพ่ของคนโสด เพียงแต่ว่าอาจจะเหงาบ้าง ถามว่าเหงาไหมเหงาบ้าง มีเงินมีทองมีฐานะ มีชีวิตที่ดีขาดกับแต่ความรักเนาะพี่น้อง แต่ The World นี่เอ่อมองว่าบ่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำว่าความโสดของเจ้าของเจ้าของจะเหงาหรือจะหยังบ่ The World คือความรู้สึกดีๆ คือความรู้สึกที่ว่าเอ่อ เคลียร์แล้ว ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างหายคาใจโล่ง มีความสุขตามสภาพเฮานั่นล่ะพี่น้อง มองว่าชาวราศีพิจิกก็รอแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะรอแหน่ก็พยายามหาความสุขให้เจ้าของ อย่างที่บอกว่าแนะนำว่าให้ถอยออกมาจากปัญหาแหน่จักก้าวหนึ่งละบาดนี้เฮาก็มองเข้าไปในฐานะคนนอก แล้วก็พยายาม พยายามให้โตเฮาเองอิสระจากความสัมพันธ์นั้น อิสระจากโตของคนคนนั้นที่เฮาคุยนำมันอาจจะเฮ็ดให้ความรู้สึกเฮาดีขึ้น และในอนาคต ความสัมพันธ์จะเป็นไปในทางใดก็ก็คือซะว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะจะเป็นจังใดก็เป็นจังซั่นล่ะแต่ว่ามองว่าในที่สุดแล้วเฮาจะมีความสุขปัญหาจะได้รับการคลี่คลายสะสางไปเนาะ เอาละ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิก ทุกคนคนโสดคนมีแฟนเรื่องการงานการเงิน สัปดาห์หน้ามาเช็คดวงกันใหม่เด้อพี่น้องอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกคนอย่างที่บอกไว้เนาะก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนละพี่น้องสวัสดีจ้า